สะพานมอญ ตี 3มายืนโบกรถ เรื่องเล่าขนหัวลุกระหว่างทางไปสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรี สะพานมอญถือเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาสังขละบุรีก็ต้องแวะมาถ่ายรูปมาสัมผัสภาพวิถีชีวิตที่เดินข้ามฝั่งไปมา ระหว่างคนไทย คนมอญคนพม่า และไหนจะภาพความสวยงามของเด็กๆที่กระโดดเล่นน้ำ หรือแม้แต่ภาพวิถีชีวิตชาวแพในแม่น้ำก็สวยงามไม่แพ้กัน ย้อนอดีตประวัติสะพานมอญ หรือเรียกอีกชื่อว่าสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ เป็นสะพานไม้ยาวประมาณ 900 เมตร ถือว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และยาวเป็นอันดับ2ของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในพม่า เดิมทีสะพานมอญแห่งนี้มีหลวงพ่ออุตตมะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นผู้ดำเนินการสร้างสะพานไม้นี้ขึ้น จากความร่วมมือร่วมใจของชาวมอญที่มีศรัทธาต่อองค์หลวงพ่ออุตตมะ ตัวสะพานใช้ท่อนไม้ที่มาจากไม้ยืนต้นไทรที่อยู่ใต้เขื่อนเขาแหลมมาเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างด้วย โดยสะพานมอญเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 จนมาแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2530 จากนั้นก็ได้มีการซ่อมแซมปรับปรุงมาเรื่อยๆ ครั้งล่าสุดคือครั้งที่ 5 เมื่อปี 2554 หากพูดถึงเส้นทางที่ไปสะพานมอญจากกรุงเทพ นอกจากถนนสายหลักก็ยังมีถนนสายรอง ถนนมีความสวยงามแต่ก็แฝงด้วยอันตรายมากมาย โดยเฉพาะถ้าใครเคยขับรถไปตอนกลางคืนจะรู้ว่าเส้นทางนี้ทั้งมืดและน่ากลัวเพียงไร โดยเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นนี้เกิดตรงระหว่างทางที่จะไปสะพานมอญ เป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เคยมีคนเล่าเอาไว้ ผมเห็นว่าน่าสนใจดีจึงนำมาถ่ายทอดต่อให้ฟัง เราปกติจะชอบใส่บาตรที่หมู่บ้านมอญค่ะ โดยที่ปีที่แล้วไปมาแล้ว3 รอบ เวลาไปที่นั่นทุกครั้งเรากับแฟนจะชอบขับรถไปตอนกลางคืน ออกจากบ้านประมาณ 4 ทุ่ม กะไปให้ถึงสะพานมอญประมาณฟ้าใกล้สางพอดี พอไปถึงก็เป็นธรรมเนียมเตรียมตัวใส่บาตรให้ทันตอน 7 โมงเช้า จากนั้นก็ไปหาที่พักผ่อนหลับนอนกันต่อ ครั้งนี้ก็เหมือนกันแต่ที่แตกต่างไปจากเดิมคือคราวนี้มีเพื่อนไปด้วยอีก2 คน ก่อนเดินทางแฟนเราบอกกับเพื่อนว่าเห็นอะไรระหว่างทางอย่าทักเด็ดขาดนะ เพราะทางที่เราไปค่อนข้างเปี่ยว และน่ากลัว คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้เดินทางตอนกลางคืน เพราะเป็นทางขึ้นเขาที่แคบและไม่มีไฟถือว่าอันตรายพอสมควรเลย หลายครั้งที่เคยไปแล้วระหว่างทางมักจะเห็นรถที่เขาจอดนอนกัน เคยเข้าไปถามเขาว่ารอให้เช้าก่อนค่อยขับรถขึ้นเขาก็มี ระหว่างเส้นทางเพื่อนทั้งสองคนขอตัวเงียบหลับ ก็เหลือแค่เราที่อยู่เป็นเพื่อนแฟนเวลานั้นแค่2 คน ระหว่างที่แฟนขับรถมาเรื่อยๆเราก็ชวนคุยกันไปเพื่อไม่ให้ง่วงฟังเพลงไปบ้าง จนรถวิ่งมาถึงปั๊มน้ำมันสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเขาเราบอกกับแฟนว่า จะขอลงไปซื้อขนมและเข้าห้องน้ำด้วยเพราะหลังจากนี้ไม่มีปั๊มอีกแล้วจนกระทั่งลงเขา พอทำธุระอะไรเสร็จก็กลับขึ้นรถแฟนก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆ จากถนนสองข้างทางที่มีไฟก็เริ่มไม่มีถนนบางช่วงมืดสนิทแต่แฟนเราก็ไม่ได้ขับรถเร็วเพราะมันเร็วไม่ได้ ไฟที่มีก็เป็นเพียงแค่ไฟหน้ารถเท่านั้น ปกติเราจะปรับเบาะเป็นเอนนอนแต่วันนั้นมีเพื่อนมานั่งด้วยก็เลยปรับไม่ได้ ระหว่างนั้นเราก็นั่งดูทางไปด้วยคุยกับแฟนไปด้วย พอรถวิ่งมา จู่ๆไฟรถก็ส่องไปข้างทางตรงซ้ายมือ เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงนุ่งผ้าถุงสีแดงและมีผ้าคลุมไหล่เหมือนกับที่ผู้หญิงมอญเขาชอบใส่กันกำลังยืนอยู่คนเดียวข้างทางมืดๆแบบนั้น พอรถวิ่งเข้าใกล้เธอก็ยื่นมือมาโบกรถ แขนเธอยาวจนแทบจะมาถึงกระจกฝั่งที่เรานั่งเลย จังหวะรถวิ่งผ่านหน้าเราหันไปมองร่างนั้นอีกครั้งสังเกตเห็นใบหน้าเธอดูซีดและขาวมากๆแต่ไม่เห็นลูกตา ตอนนั้นเราไม่กล้ากรีดร้องแม้ในใจจะกลัวจนแทบกั้นไม่อยู่ ได้แต่หันไปมองหน้าแฟนทำนองว่าเขาเห็นเหมือนเราไหม ปรากฏว่าแฟนเราก็นิ่ง สองมือจับพวงมาลัยแน่นสายตามองตรงไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ก่อนที่รถจะวิ่งผ่านหน้าผู้หญิงคนนั้นไปด้วยความรวดเร็ว พอรถวิ่งผ่านไปไม่ถึงอึดใจเราก็หันกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่เห็นเขาแล้ว ช่วงนั้นเรากลัวจนพูดไม่ออกเหงื่อออกเยอะมากใจก็คิดว่า สิ่งที่เห็นนั้นต้องไม่ใช่คนแน่นอน เวลานั้นมันก็ตี 3แล้วนะใครจะมายืนแบบนี้แถมลักษณะเขาก็ดูน่ากลัวมากๆด้วย เรานั่งนิ่งแฟนก็นิ่งคิดในใจว่า เดี๋ยวตอนเช้าจะไปใส่บาตรให้นะคิดแค่นั้น ส่วนแฟนกับเราไม่คุยอะไรกันเลย จนรถวิ่งไปเกือบๆจะถึงสะพานมอญเพื่อนสองคนก็ตื่นพอดี เมื่อไปถึงหมู่บ้านมอญแฟนก็จอดรถ ระหว่างกำลังจะเดินไปซื้อของเพื่อเตรียมไว้ใส่บาตรแฟนเราก็บอกกับเพื่อนสองคนที่มาด้วยว่า หลับสบายเลยเนาะ อดเห็นอะไรดีๆแบบเขาเลย เราก็หันหน้าไปมองหน้าแฟนถามว่าสรุปเธอก็เห็นเหรอ แฟนก็บอกว่าเห็นเหมือนเราเลยแต่ที่เขาเห็นมันน่ากลัวกว่าเราอีก คือเขาไม่เห็นขาของผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นเธอลอยอยู่ แฟนยังบอกอีกว่า ตอนที่เขาเห็นเราหันมามองหน้าเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเราคงเห็นเหมือนกันก็เลยนิ่งๆเรามาคุยตอนเช้าดีกว่าเพราะอีกไม่นานก็ถึงแล้ว สรุปคือเช้าวันนั้น เราทั้งสี่คนตั้งใจใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นที่เราเจอระหว่างทางซึ่งก็ไม่ทราบว่าเธอคือใคร ส่วนเพื่อนเราที่มาด้วยมันได้โทรไปหาเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีห้องพักว่างไหมเราจะไปพักกัน แล้วพอไปถึงเพื่อนมันได้เล่าเรื่องที่เจอให้กับพี่เขาฟังพี่เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ไปทำบุญที่มูลนิธิหรือไปทำบุญให้ศพไร้ญาติตอนขากลับด้วยก็ดีนะ เพราะคาดว่าที่เห็นนั้นอาจจะเป็นพวกสัมภเวสีข้างทางหรือไม่ก็พวกวิญญาณที่ไร้ญาติก็เป็นได้ เราก็เลยทำตามที่เขาแนะนำ พอขับรถผ่านมูลนิธิก็เลยแวะไปทำบุญโลงศพและผ้าขาวกันหลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรอีก เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนจะขับรถไปเที่ยวสะพานมอญ แล้วบังเอิญใช้เส้นทางเดียวกับที่เราก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สะพานมอญขอบพระคุณครับ